ศาสนาแห่งพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าที่ปราดเปรื่องด้วยพระปัญญา อย่างรู้ล่วงรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปของธรรมชาติได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ล้ำยุคทันสมัยเหนือกาลเวลา ไม่งมงาย ไม่เพ้อเจ้อ ไม่ล้าสมัย แต่เป็นจริงในพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ล่วงรู้ถึงพรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก และทรงวางหลักแนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์อย่างเห็นได้ชัด หลักวิทยาศาสตร์ที่ถูกกำหนดไว้ในรูปแบบของหลักวิชาการทางพระพุทธศาสนา สองสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกัน พระสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าที่หยั่งรู้เหนือกาลเวลา ล้ำยุครู้ล่วงหน้ากว่า ห้าพัน ปีได้อย่างน่าพิศวง เพราะพระองค์คือจอมจักรพรรดิแห่งจักรวาล
จำเดิมแต่การปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สามเดือน ได้มีการประชุมกันของพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ณถ้ำสัตบรรณคูหาใกล้เมืองราชคฤห์ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมและจัดหมวดหมู่แห่งพุทธพจน์ ซึ่งเรียกว่าการทำสังคายนาขึ้นเป็นครั้งแรก ต่อจากนั้นมาเมื่อพุทธปรินิพพานล่วงไปหนึ่งร้อยปี ภิกษุชาววัชชีเมืองเวสาลีได้ตั้งวัตถุสิบประการซึ่งผิดไปจากพระวินัย ทำให้มีทั้งภิกษุที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จนเกิดการแตกแยกในหมู่สงฆ์ได้มีการประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่เพื่อร้อยกรองพระธรรมวินัย อีกทั้งเป็นการทำสังคายนาครั้งที่สอง ส่วนการทำสังคายนาครั้งที่สามได้จัดขึ้นณวัดอโศการามเมืองปาตลีบุตร โดยพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ได้มีการร้อยกรองพระธรรมวินัยเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์แห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพระองค์ได้ส่งพระธรรมทูตออกไปสู่นานาประเทศรวมทั้งสิ้นเก้าสายด้วยกัน หนึ่งในเก้าสายนั้นได้ส่งพระเถระสองรูปคือพระโสณเถระและพระอุตรเถระไปยังดินแดนสุวรรณภูมิหรือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน อันได้แก่ประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศเวียดนามเป็นต้น ซึ่งประเทศเหล่านี้ได้ยอมรับนับถือเอาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทเป็นแนวปฏิบัติตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในการส่งพระธรรมทูตออกไปสู่ดินแดนต่างๆเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งยังคงอยู่ในรูปของมุขปาฐะนั้นคือการสอนด้วยการทรงจำ มีการสาธยายและแสดงธรรมปากเปล่าสืบต่อกันมา เมื่อการเวลาล่วงเลยไปได้มีการประดิษฐ์อักษรขึ้นสำหรับเขียนและอ่านแทนภาษาพูด และมีการจารึกลงบนแผ่นหินหลักศิลาจารึกและจาลงในใบลานตลอดถึงการพิมพ์ลงในแผ่นกระดาษในเวลาต่อมา การจารึกคำสอนในทางพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนั้นได้ยึดภาษาบาลีเป็นหลักและได้แปลออกสู่ภาษาต่างๆเช่นภาษาสิงหลภาษาพม่าภาษาไทยภาษาลาวภาษาขอมและภาษาอื่นๆที่ใช้อยู่ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท พระพุทธศาสนาได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งประเทศสยามหรือประเทศไทยในอดีตนั้นเริ่มตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้มีการรับเอาพระพุทธศาสนาจากเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ได้มีการสร้างวัดถวายพระสงฆ์สองคณะ คือคณะคามวาสีสำหรับพระสงฆ์ที่ต้องการศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ในเขตบ้านเมือง และอีกคณะคืออรัญญวาสีสำหรับพระสงฆ์ที่ต้องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคือเป็นวัดป่า รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบสองพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบหกเป็นปีที่กรุงสยามประสบวิกฤตการณ์ร้ายแรงด้านความมั่นคงแห่งชาติ แต่เป็นที่อัศจรรย์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประสบผลสำเร็จในการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกปาลีอักษรสยามชุดสามสิบเล่มขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นธรรมทานเนื่องในการฉลองครองสิริราชสมบัติครบยี่สิบห้าปี โดยได้พระราชทานพระไตรปิฎกชุดนี้แก่พระอารามต่างๆประมาณห้าร้อยสำรับทั่วพระราชอาณาจักร และต่อมาได้พระราชทานแก่สถาบันต่างๆอีกไม่น้อยกว่าสองร้อยหกสิบสถาบันในนานาประเทศทั่วโลกซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกปาลีเป็นชุดแรก ดังนั้นการพระราชทานพระไตรปิฎกอักษรสยามแก่ชาวโลกจึงเป็นการเผยแผ่พระพุทธพจน์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาเถรวาท